ดูฉากนี้แล้วผมหงุดหงิดว่ะ ดูฉากนี้แล้วผมหงุดหงิดจริงๆนะ คือมันเป็นอะไรครับ มันคือยังไงอะรูเดียส มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกมนุษย์ครับรูเดียส นายไม่รู้สึกอะไรเลย หรือยังไง ไอความโรคจิตจกเปรตแบบตอนต้นๆเรื่องนี่มันหายไปไหนแล้วล่ะครับ ความเป็นชายของนายมันหายไปไหนอะทำไมนายไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ จีบสิ จังหวะนี้ไม่ต้องจีบแล้วครับ เนี่ยเห็นได้ไหม เห็นถ้ำนั่นไหม เห็นไหม จังหวะนี้มันต้องลากเข้าหรือพอโดนแฟนทิ้งแล้วมันไม่แข็งแล้วหรือยังไงฮะ ใช้ไม่ได้เลยนะนายเนี่ย แต่ถึงยังไงซาร่าจังตอนนี้ก็ ดี มากเลยนะครับ ผมขอชื่นชมทีมงาน Animator In Between Painting Lighting Storyboard Character Design Director Voice Actor และ Studio by มาก ๆ เลย นะครับ ที่ทำให้ซีนเข้าถ้ำนี้เป็นอะไรที่ผมต้อง redo ซ้ำหลาย ๆ รอบ ขอบคุณมากครับซาร่าจังเด็ดมาก ไม่ได้นะ ไม่ได้นะรูเดียส ถ้านายไม่จีบซาร่าจังเนี่ยผมไม่ยอมนะ เพราะผม self insert ตัวเองไปเรียบร้อยแล้วอะซาร่าจังเขาก็มีใจให้นะเนี่ยจะบอกให้ คุณดูตอนจบดิ ผมอ่านปากซาร่าจังได้นะ ในฐานะที่ผมมี skill ภาษาญี่ปุ่นอันน้อยนิดกับการแกะแอนิเมชันปากของนางแล้วเนี่ยซาร่าจังพูดว่า 好きだよ好きだよ ซึ่งแปลว่า ฉันชอบเธอนะ ใช่แน่นอน เรือลำนี้ได้แล่นแน่นอนครับ แต่ผมขอแนะนำนางอย่างหนึ่งนะว่า ออกได้ไหม ออกได้ไหมกับไอตี้เนี่ย พอดูทรงแล้วอยู่ด้วยคงอายุไม่ยืนอะตอนที่บอกว่าซาร่าจังตายนี่ผมใจหายแวบเลยนะ ไม่ได้นะผมก็รักของผมอะออกเถอะไปอยู่กับลูเดียสเถอะ